อ่ะเพื่อนๆมาถึงคลิปเฉลยนะครับ เพื่อนๆคิดว่าตัวไหนพิมพ์กันไว้แล้วใช่ไหมฮะอย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์ด้วยล่ะความรู้ดีๆวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาครับวันนี้เฉลยเอา detail รายละเอียดให้ดูทุกตัวและเพราะอะไรถึงคิดว่าอย่างนี้นะครับอ่ะไปชมกันได้เลยครับ อ่ะอย่างที่แจ้งนะครับว่าสี่ตัวนี้มีตัวปลอมหนึ่งตัววันนี้จะมาแนวสาระสาระนิดนึงนะครับอ่ะมาดูตัวแรกครับเฉลยกันครับตัวนี้เป็น The Rolling Stone นะครับเพื่อนๆนะครับที่ผมพยายามถ่ายช้าๆเนี่ยอยากจะให้ดูเทคนิคของการสกรีนอย่างละเอียดเพื่อนๆลองดูนะครับเห็นไหมครับด้านหลังเนี่ยเรามองจากด้านหน้านะครับความบางของเนื้อผ้านี่เห็นทะลุไปถึงด้านหลังเลยนะครับนี่คือสภาพเสื้อที่ใหม่ที่สุดแล้วนะครับเวลาเก่าก็ต้องดูอีกสภาพหนึ่งนะในส่วนของตัวป้ายตัวนี้นะครับมีทั้งผ้าร้อยและผ้าห้าสิบนะครับในเคสนี้จะเป็นผ้าของ Screen Star ตะเข็บเดียวครับผมและนี่คือลายด้านหลังครับเห็นสีสันสดใหม่อย่างนี้นะครับเพื่อนๆลองดูนะครับลายเส้นดำๆตัวหนังสือนะครับรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเนี่ยจะค่อนข้างคมชัดนะครับเดี๋ยวผมมาให้ดูจุดนะครับเพื่อนๆเห็นจุดขาวๆเล็กๆไหมฮะเห็นไหมระหว่างขอบๆของสกรีนแต่ละสีนะเห็นไหมดำกับน้ำเงินจะมีขาวๆเล็กๆนะครับนี่เห็นไหมเห็นไหมตรงจุดนี้เนี่ยนะครับเป็นจุดที่บอกได้ว่าแท้หรือว่าปลอมนะครับเพราะสมัยแต่ก่อนเนี่ยเขาสกรีนโดยการ อ่าใช้บล็อกสกรีนนะครับมันวางทับทีละสีทีละสีมันไม่เสมอกันอย่างจุดตรงนี้นะครับบางคนเอามาคืนนะสกรีนเลอะจริงๆแล้วมันเกิดขึ้นได้และเป็น indicator หนึ่งที่บอกได้ว่าเป็นของแท้นี่ตะเข็บแขนเดียวนะฮะผมอาจจะพากไม่ทันนี่นะครับสังเกตไหมเรามองแทบไม่เห็นตะเข็บนะครับถ้าเป็นของของแท้เนี่ยนะของปลอมแปดสิบเนี่ยตะเข็บมันจะค่อนข้างแย่ๆหน่อยนะอ่ะมาดูตัวต่อมาครับนี่ Guns N' Roses หนึ่งเก้าแปดเจ็ดครับตัวนี้จะมีเลอะนิดนึงจริงๆอ่ะ ไม่อยากมองให้เป็นตำหนิเลยนะมันโชว์เรื่องของเนื้อผ้าโคตรดีดูสกรีนตัวนี้ฮะหนึ่งเก้าแปดเจ็ด Guns N' Roses รอยร้าวของสกรีนนะครับแล้วดูความละเอียดนะฮะของตัวสกรีนเพื่อนๆลองดูเข้าไปครับดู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 สามารถหยุดภาพและดูได้เลยนะครับสังเกตนะฮะมันจะไม่เป็น สีแดงทึบไปเลยนะมันจะมีการค่อนข้างที่เรียกว่าไล่สีนะครับแล้วก็ความคมชัดนี่คือสภาพที่ใช้งานมาประมาณหนึ่ง ค่อนข้างดูง่ายนะครับเนี่ยผมรวมลายที่มันมีของปลอมเยอะๆให้ดูเลยนะครับนี่ อ่าลองดูตัวนี้ฮะด้านหลังครับมันจะมีหลังที่เป็นทั้งสองแถวสามแถวจริงๆผมไม่อยากให้ดูหลังมากสักเท่าไหร่นะฮะนี่เพื่อนๆลองดูนะเพราะว่าลายมันค่อนข้างรุนแรงนะครับบางทีเนี่ยไปลงใน TikTok หรือว่าลงในอะไรอย่างเงี้ยโดนแบนเลยนะครับสังเกตนะครับ detail อ่าให้สังเกตที่ผิวของตัวผู้หญิงนะมันจะค่อนข้างไล่ระดับนะครับอ่ามาดูลายคลาสสิกคลาสสิกอีกลายหนึ่งที่ของปลอมเยอะมากๆครับเพื่อนๆลองดูรายละเอียดดีๆนะครับรายละเอียดจะมีการไล่สีนะครับใบไม้ก็ไม่เขียวทึบไปเลยนะสีเหลืองก็จะไม่ทึบไปเลยและลองดูใกล้ๆครับสังเกตไหมตรงตอกปีนะครับเหมือนกันกับตัวที่แล้วเลยนะฮะแล้วก็ในส่วนของ อ่าคลาสสิกโลโก้นะเพื่อนๆลองดูสกรีนก็จะมีร้าวๆเนื้อผ้าออกบางๆนะครับมีหลายป้ายนะนี่ตัวนี้เป็นป้าย กันนี่กูนี่อะไรเนี่ยครับมันมีป้าย Royal First Class ป้าย Springford ป้ายห้าสิบ ห้าสิบมีหลายป้ายสังเกตตะเข็บเดียวนะเพื่อนๆลองดูเห็นไหม นี่ลองดูครับนี่ ด้านในด้านนอกเป็นอย่างนี้นะครับ Guns N' Roses ด้านหลังครับเขียนว่า Guns N' Roses was here นะฮะสกรีนก็มีแตกมีร้าวเป็นธรรมดาที่สุดครับ เพื่อนๆอย่ารังเกียจนะครับ ผมแนะนำนะครับ จุดประสงค์ของการเล่นเสื้อยืดวินเทจเนี่ยต้องได้เสื้อแท้นะครับ บางครั้งเนี่ยการที่มันถลอกอย่างเงี้ยมันบอกว่าเป็นของแท้นะครับ เพื่อนๆอ่ะตัวที่หนึ่งกับตัวที่สองเนี่ยเป็นของแท้มาแล้วนะครับ นี่ เอาตัวที่สามแล้วนะ มาดูตัวสุดท้ายตัวที่สี่ครับ ตัวนี้เนี่ยนะครับผมซื้อมาในราคาค่อนข้างสูงนะครับ เพื่อนๆลองดูรายละเอียดดีๆนะครับ เพื่อนๆลองดูนะ ความคมชัดอะไรถือว่าใช้ได้นะครับ แต่ถ้าใครที่เล่นเสื้อยืด แปดสิบ เนี่ย ผมบอกเลยนะครับ ลายสกรีนที่อยู่บนสีขาวเนี่ย มันควรจะคมชัดกว่านี้ครับ นี่เพื่อนๆลองดูนะครับ สังเกตนะครับ สีแดงกับสีดำนี่ต่อกันเลย ไม่มีช่องว่างสีขาวเลยนะครับ ส่วนใหญ่ลักษณะอย่างเงี้ยมันจะเป็นสกรีนคอมพิวเตอร์ครับ แต่ตัวนี้ทำมาค่อนข้างดีนะครับ เสื้อเป็นเสื้อเก่าแท้คอแน่นเชียวนะครับ มาดูลายหลังครับ เห็นตรง Smile Cry Character ไหมครับ ที่เป็นหน้ากากยิ้มกับหน้ากากร้องไห้เนี่ยนะครับ ตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆสังเกตนะทำออกมาได้ดีมากครับ แม้แต่คำว่า October เนี่ยนะครับ ตัวหนังสือเนี่ยคมชัดมาก ดูตอกปีฮะ คมสวย detail ดีมากๆครับ ผมบอกเลยว่าตัวนี้เป็นตัวที่ เฮ้ย เหมือนว่ะนะครับ ผมซื้อมาเนี่ย ในตอนแรกเนี่ยนะครับ ผมดูว่าเป็นของแท้จากรูปภาพนะ แต่พอมาดูของจริงเนี่ย เอ้ยมันน่าจะเก๋ว่ะนะฮะ นี่นะ detail รายละเอียดค่อนข้างชัดจริงๆนะฮะ เนี่ยเพื่อนๆต้องระวังนะครับ ดูการเย็บตะเข็บเดี่ยวของเขานะครับ ดู ดูแล้วดูเลยนี่อันตรายมากนะครับ ผมมาเจอของจริง ผมจับผมรู้ครับ เพราะว่าผ้าไม่ใช่ และก็ไซส์ไม่ใช่ครับ หนึ่งเก้าแปดห้า ไม่มีไซส์ใหญ่แบบนี้
อ่ะเป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับดูจนจบแล้วอยากจะถามว่าทายกันถูกหรือเปล่านะครับก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะมีคลิปวิดีโอให้ความรู้ในลักษณะอย่างเงี้ยออกมาเรื่อยๆยังไง ทายถูกพิมพ์บอกกันบ้างนะครับทายถูกไหมนะฮะ ทุกอย่างที่ผมทำเนี่ยนะครับ พยายามทำออกมาให้ทุกคนเข้าใจแบบอย่างง่ายนะครับถ้าสมมติว่าตรงไหนเนี่ยนะที่มันแบบฟังดูแล้วอาจจะงงๆอาจจะไม่เข้าใจอย่างเงี้ยยังไงคอมเมนต์สอบถามผมเข้ามาได้นะครับเผื่อเป็นไอเดียในการทำคลิปต่อไปเพื่อประโยชน์กับเพื่อนๆที่สุดนะฮะประมาณนี้นะครับฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยบ๊ายบายไปก่อนครับ